ส่องนโยบายเรือธงรัฐบาลลุยไฟเสี่ยงตกม้าตาย เตือนเสี่ยงผิดกฎหมายขอเสนอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทบทวน ระดับผู้ที่ผ่านการกำกับนโยบายการคลัง และนโยบายการเงิน ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลเพื่อไทย พท.มีนายเศรษฐา ทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังให้ระวังเข็นนโยบายเรือธงดิจิทัลวอลเล็ต โดยนายธีรชัยภูวนาถนุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการคลังลูกหม้อแบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย สมัยรัฐบาลพท.มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกออกโรงคนแรกๆไม่เห็นด้วย หลังพรรคพท.ออกแคมเปญนี้จนสะเทือนวงการแข่งขันเลือกตั้ง เพราะเอาพลังทางการคลังภาษีที่เป็นเงินของประชาชนไปแจกในลักษณะเวียงแผ่เพื่อกระตุ้นการอุปโภคบริโภคแจกมากไปเพิ่มภาระการคลังและหนี้สาธารณะ โดยไม่จำเป็นไม่เน้นเฉพาะคนเปราะบางนโยบายการคลังควรเน้นเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ จุดขายอีกประการของนโยบายนี้เน้นพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล นับเป็นก้าวแรกสำคัญ ทำให้ประเทศก้าวกระโดดขึ้นบันไดทีเดียว หกถึงเจ็ด ชั้น เปิดประตูสู่เศรษฐกิจดิจิทัลแบบนี้สังคมยอมรับได้ พอดูแนวทางเดิมที่พรรคพท.จะใช้คล้ายเป็นสกุลเงินแบบหนึ่ง คริปโตเคอเรนซีเข้าข่ายขัดพรบเงินตราทางทีมงานพรรคพท.ก็หาทางป้องกันความเสี่ยงใช้แอปเป๋าตังเป็นเครื่องมือหลักพาประเทศก้าวกระโดดที่ใช้ดิจิทัล เทคโนโลยีแบบไฟแลบความจริงมันไม่ใช่เพราะยังใช้แอปเป๋าตังแบบเดิม ทีมการเมืองถามว่าคณะกรรมการเพื่อศึกษาการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.มีนางสุภา ปิยจิตติอดีต ปปช.เป็นประธานเตือนเสี่ยงต่อการเกิดทุจริตเชิงนโยบายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ พร้อมมีข้อเสนอพัฒนาบล็อกเชนเป็นประเด็นที่ท้าทายประเทศไทย ทำได้ทันหรือไม่ทันตามระยะเวลาที่กำหนดเริ่มใช้ดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่ ขณะที่มีข้อเสนอจากบรรดาสตาร์ทอัพให้ทำดิจิทัลวอลเล็ตผ่านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ที่ประกอบด้วยเครื่องมือสุดล้ำแห่งยุคที่เรียกว่า Internet of Assets Public Blockchain Data ไหลเวียนไม่ผ่านตัวกลางปลอดภัยรวดเร็วประหยัดทุกองค์กรของรัฐเอกชนเสียบปลั๊กใช้ได้ทันที แต่ดูเหมือนบล็อกเชนเครื่องมือสำคัญสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต และเครื่องมือสำคัญสำหรับบาทดิจิทัลของแบงก์ชาติด้วยแต่ทำแซนด์บ็อกซ์ยังไม่ไหลลื่นพรรคพท.จึงมีนโยบายสนับสนุนดิจิทัลบาทจุดนี้เป็นปมหนึ่งที่ขัดแย้งกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับแบงก์ชาติ นายธีรชัยบอกว่าแบงก์ชาติพัฒนาโครงการอินทนนท์ที่เป็นจุดเริ่มต้นสกุลดิจิทัลบาท และขยายบทบาทเชื่อมเหมือนเป็นร่มตัวกลางครอบสกุลดิจิทัลที่จะออกมา เพื่อพัฒนาให้คริปโตเคอเรนซีของประเทศไทยเพราะเรายังไม่มี stable coin ที่เป็นตัวเชื่อมหากทำให้เกิดได้บล็อกเชนของไทยก็ไปอีกระดับหนึ่ง ขณะนี้แบงก์ชาติมีร่มอยู่แล้วแต่รัฐบาลยังไม่สนใจที่ไปคุยกับแบงก์ชาติแม้พรรคพท.มีนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลก็ไม่สนใจเครื่องมือที่แบงก์ชาติมีอยู่เพราะต้องการพัฒนาเครื่องมือใหม่ ให้เอกชนทำเหมือนเดินคนละถนน รัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการคลังไม่สนใจไปคุยเชื่อว่าแบงก์ชาติไม่พยายามต่อต้านแต่ที่จะยอมให้เอกชนออกร่มมาครอบเข้าข่ายเป็นเงินตราก็ต้องขออนุญาตแบงก์ชาติไทยไม่ควรให้เอกชนเป็นคนออกจะมีปัญหาด้านความมั่นคงตามมาเมื่อพูดมีร่มทั้งร่มของแบงก์ชาติหรือร่มเอกชนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ร่มส่วนร่มแจกเงินส่วนแจกเงินคนละประเด็นกรณีในสหรัฐยุโรป stablecoin ที่ออกมาเขาก็ไม่ได้แจกเงิน วิกฤตเศรษฐกิจนิยามต่างกันทำให้รัฐมนตรีว่าการคลังกับผู้ว่าการแบงก์ชาติปะทะกันเป็นระยะกลายเป็นรอยร้าวของฝ่ายที่คุมนโยบายการคลังและฝ่ายที่คุมนโยบายการเงินนายธีรชัยบอกว่าข้อขัดแย้งเท่าที่ดูเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เป็นหลักได้ไม่คุมเสีย อาทิกลายเป็นไปสร้างหนี้เพื่อมาแจกเป็นภาระงบประมาณแจกแบบเวียงแหเกินความจำเป็นสร้างหนี้สาธารณะเพิ่มทั้งที่ไม่จำเป็นถ้ารัฐบาลมีเงินอยู่ในเกณฑ์มีรายได้แต่ละปีเข้ามาเยอะแบบนี้แจกไม่เป็นอะไร วิกฤตเศรษฐกิจมีนิยามอย่างไรถ้ามีวิกฤตจริงต้องออกเป็นพรบหรือพระราชกำหนดนายธีรชัยบอกว่าตามหลักระบอบประชาธิปไตยต้องทำผ่านพรบงบประมาณรัฐสภาอนุมัติเพื่อความโปร่งใสอนุมัติไปแล้วยังมีกระบวนการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด แต่รัฐบาลนึกอยากกู้ก็กู้หลุดออกจากกระบวนการงบประมาณไม่ได้เกิดขึ้นง่ายไม่ได้ถ้าทำได้ง่ายต่อไปต้องเลิกกระบวนการงบประมาณถึงได้ออกกฎหมายที่ใช้กระบวนการพิเศษ ต้องเกิดเหตุการณ์สอง อย่าง เกิดวิกฤตใหญ่เร่งด่วนถึงขั้นออกเป็นพรบกไก่ เช่นวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์โควิดระบาด หากไม่เกิดสภาพวิกฤตแบบนั้น ยังเปิดช่องให้กู้ได้โดยออกเป็นพรบภายใต้เงื่อนไขที่เข้มข้น วิกฤตประเทศแก้ปัญหาต่อเนื่องตั้งงบไม่ทัน ที่ตั้งงบประมาณไม่ทันมันก็ลำบากแล้วเพราะรัฐบาลรู้ตัวแล้วยังเสนองบประมาณและไม่เอาไปใส่เข้าไปในงบประมาณปีหกเจ็ดตั้งได้แต่ไม่ตั้ง คำว่าวิกฤตยังมีข้อถกเถียงจะยอมรับสภาพไหนถึงวิกฤตวิกฤตต้มยำกุ้งเจ๊งหมดแบบนี้ยอมรับได้วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็เข้าใจได้ แต่ขณะนี้ไม่ได้เกิดวิกฤตแบบนั้นตรงนี้เป็นข้อสังเกตของปปช.ชุดเล็กถือว่าออกมาเตือนอาจมีคนท้าทายฟ้องศาลอาจเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ว่าประเทศยังไม่วิกฤตขอย้ำเวลาสู้ในชั้นศาลต้องมีหลักถกเถียงว่าอันนี้วิกฤต หรือไม่วิกฤตแนวทางหนึ่ง ที่นิยมอ้างอิงคือธนาคารโลกมีทั้งหมดเจ็ดตัวแต่ดูแล้วไม่เข้าสักตัวรัฐบาลก็เหนื่อย วิกฤตเศรษฐกิจตามหลักของธนาคารโลก หนึ่ง ต้องเกิดวิกฤตต่อสถาบันการเงิน สอง ทุนสำรองต่ำ สาม เงินเฟ้อเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สี่ สกุลเงินอ่อนค่ารุนแรง ห้า หนี้สาธารณะเพิ่มมากและเร็วเกินไป หก ขาดดุลงบประมาณเรื้อรังเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ด จี ดี พี หดตัวหรือติดลบสอง ไตรมาส กำลังสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลผ่านด่านรัฐสภาแต่ไม่ผ่านด่านรัฐธรรมนูญ นายธีรชัยบอกว่าไม่ชำนาญพอที่ไปแนะนำรัฐบาลแบบนั้น ในฐานะที่ผมเป็นประธานวิชาการพรรคพลังประชารัฐเอาใจช่วยรัฐบาล ฉะนั้นการนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต้องทำให้ชัดเจนปลอดภัยในแง่กฎหมายเพื่อคุ้มครองคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ไม่เช่นนั้นพรรคร่วมรัฐบาลคงยังมีข้อกังวลใจ หากรัฐบาลย้ำว่าวิกฤตต้องหักล้างเจ็ดข้อนี้ให้ได้ มีข้อเสนออย่างไรต่อรัฐบาลหลังปปชชุดเล็กส่งสัญญาณเตือนแบบนี้ นายธีรชัยบอกว่าสมมติเป็นเอกสารจริงปปชชุดใหญ่คงคลอดเนื้อหาที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เห็นชัดเจนมีแปดเสียงคือ หนึ่ง ทุจริตเชิงนโยบาย สอง ผิดพรบเลือกตั้ง สาม เอื้อทุนใหญ่ สี่ ไม่คุ้มค่าด้านเศรษฐกิจ ห้า ตีความวิกฤตเศรษฐกิจ หก พรบวินัยการเงินการคลัง เจ็ด แจกวิ่งและ แปด ตัวทวีคูณไม่เป็นไปตามคาด และมีข้อเสนอคือ หนึ่ง ให้กลุ่มเปราะบาง สอง ระวังหาเสียงต่างจากทำจริง สาม เศรษฐกิจยังไม่วิกฤต สี่ ได้ไม่คุ้มเสียสร้างหนี้เพิ่ม ห้าแสนล้านบาท ห้า พิจารณากฎหมายให้รอบคอบ หก ควรมีมาตรการป้องกันทุจริต เจ็ด ควรใช้เป๋าตัง คณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหลักนิติธรรม และนิติรัฐเพื่อประโยชน์ของประเทศและความผาสุกโดยรวมของประชาชน ฉะนั้นรัฐบาลควรแจกเฉพาะคนเปราะบางและเปลี่ยนจากการกู้มาใช้งบประมาณปกติ แต่ถ้ารัฐบาลเดินหน้ากู้ระวังติดคุก เพื่อไทยเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง